สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ โค้งสุดท้ายด้วย คือพอดีผมไปกรุงเทพมา ที่ไปถ่ายทำช่วงวัดกู้นะครับ ซึ่งที่ผมไปถ่ายไก่มานั่นแหละ แล้วก็พอดีผมมาเจอพระธุดงค์อยู่ข้างทางนะครับ ซึ่งท่านแก่แล้วอ่ะพูดง่ายๆเพิ่นเฒ่าแล้วเฒ่ามากๆเลยคอเพิ่นเนี่ย คอเพิ่นอ่ะเวลาเพิ่นเดินธุดงค์อ่ะ ทั้งจะพายย่ามพายทุกๆอย่างอ่ะท่านผู้ชม คือตรงคอที่เราเห็นตรงสันคอเนี่ย คือมันเป็นหงอนขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เลยมาจอดถามท่านเลยนะครับ ผมจอดถามท่านผมว่าท่านจะไปไหน ถามพระ บอกว่าหลวงพ่อจะไปไหน ผมถามอย่างนี้แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนจะไปทางไอ้เส้นขอนแก่นนี่แหละ เพราะว่ามันไปทางร้อยเอ็ดทางบ้านผมไง ซึ่งผมกำลังจะกลับมาเส้นแถวเส้นถนนเขาเรียกว่าถนนมิตรภาพถนนอะไรนี่แหละนะครับผมเนาะแล้วก็ผมก็เลยเรียกเพื่อนมาเพื่อนก็บอกว่าช่วงประมาณที่ผมไปเจอหลวงตาเนี่ยประมาณ4 โมงเช้านะท่านผู้ชม4 โมงเช้ากว่าๆซึ่งผมกลับมาทางบ้าน แล้วผมก็บอกว่าหลวงตาฉันอะไรยัง หลวงตาก็บอกว่ายังไม่ทันได้ฉันเลยคือ ก็เลยว่าย้ายผมไปอะไรไหมหรือไงแกบอกว่าแกไม่มีเงิน แกเดินอย่างเดียว ไม่มีตังค์แล้วผมก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ย จะไปพาหลวงตาไปฉันข้าวเอง ผมก็พูดอย่างนี้ แกก็เลยขึ้นมากับผม ขึ้นรถมากับผมไม่ได้ ผมไม่ได้คิดเอะใจว่าไม่ได้คิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมากับผม ผมก็ไปร้านส้มตำปิ้งไก่ ซึ่งก็ต้องฉันก่อนเพลนะครับท่านผู้ชมเนาะผมก็เลยฉันปุ๊บแกก็สวดทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บสั่งอาหารมาเรียบร้อยปิ้งไก่ส้มตำนี่แหละที่ผมสั่งให้หลวงพ่อเพิ่นแล้วก็หลังจากที่ฉันปุ๊บผมว่าหลวงพ่อจะให้ผมไปส่งที่ไหนไหมแกบอกไม่เป็นไรแกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อเดินเอานี่แหละนะครับ ขอบใจเด้อโยมเด้อแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าขอให้มีความสุขเด้อประมาณนี้นะครับ ผมเนาะขอให้มีความสุขความเจริญแกก็อวยพรให้ผม ผมก็เลยว่า ยกมือใส่หัวปุ๊บแล้วเพื่อนก็ว่าเดี๋ยวโยมอย่าเพิ่งไป หลวงพ่อมี ไอเนี้ย มีเต่าทองให้ หลวงพ่อพูดอย่างนี้หลวงพ่อว่ามีเต่าทองให้ พอบอกว่ามีเต่าทองปุ๊บผมก็รู้ว่าเต่าทองอะไรเหรอหลวงพ่อ บอกว่าเต่าทองอะไร แล้วหลวงพ่อก็บอกว่า เป็นเต่าทองของหลวงพ่อเองตั้งแต่หลวงพ่อสมัยเป็นวัยรุ่นแล้ว แล้วหลวงพ่อบอกว่าจะเอามาให้เองนะครับก็คือว่าแกก็เลยเอาใส่ย่ามนะครับเอาใส่ย่ามมา แล้วก็ ก็ให้ผมเนี่ย เอาใส่ย่ามแกมาแกก็เลยล้วงย่ามของหลวงพ่อ ซึ่ง เป็นเต่าตัวนี้ครับผม นะครับเป็นเต่าตัวนี้ ผมก็เลยว่าหลวงพ่อมันเป็นเต่าอะไรก็บอกว่าแกตั้งชื่อไว้ว่าเป็นเต่าทอง เต่าทองของแกแกบอกว่าเต่านำโชค แกก็เลยว่า ให้ผมเก็บรักษาไว้ให้ดีๆเด้อ เก็บไว้หิ้งพระเก็บไว้หิ้งอะไรเนี่ยเอาไว้กราบมาไหว้ แกบอกผมอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไป ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่ามีแบบไหนยังไงกันแต่ที่แน่ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภแน่นอนกับเต่าตัวนี้ นะครับ กับเต่าตัวนี้มีโชคมีลาภแน่นอน ซึ่งผมก็อึ้ง นะครับ เดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับผมนะแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับเพราะว่าถ้าผมมีโอกาสผมว่าจะได้เจอหลวงพ่อ องค์นั้นอีกนะครับ ได้มีโอกาสเจอหลวงพ่อองค์นั้นอีกเพราะว่า ค่อนข้างจะ มักเพิ่นไหมผูกพันกับเพิ่นแบบคือแบบเพิ่นเว้าดี เพิ่นพูดดีพูดอวยพรดีทุกอย่างแบบ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ท่านให้เต่าทองตัวนี้ผมมาเดี๋ยวท่านผู้ชมไปส่องดูกัน ว่าจะได้แบบไหนยังไงกัน ว่าลักษณะเป็นยังไง นะครับ ไปดูครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ ก็นี่แหละครับผม ที่หลวงพ่อที่เพิ่น เดินธุดงค์อยู่ข้างทางซึ่งผม เพิ่นได้ให้ เป็นการตอบแทนมาที่ผมได้ คล้ายๆกับว่าให้เพิ่นฉันเพลนะครับเขาก็ถามเพิ่นแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็เราก็มาดูเต่านะครับ ซึ่งเพิ่นเรียกว่า เต่าทองนะครับ แต่ผมก็ เรียกว่าเต่าทองนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะครับ <coughs> เจ็บคอท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูกันใครเห็นแบบไหนยังไงกันก็เม้นมานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ที่แน่นะท่านผู้ชมสังเกตที่ ด้านหลังเต่านะตรงพระตรงนี้แล้วก็ตรง บนหัวเต่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีใต้ท้องเต่าด้วยเดี๋ยวจะส่องให้หมดเลยนะครับผมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางเผื่อใครเห็นแบบไหนยังไงกันนะครับเห็นไหมที่หัวเต่าแล้วก็ตรงเท้าเต่า ถ้าไผเบิ่งเป็นเด้อท่านผู้ชมเด้อมีโชคมีลาภเด้อท่านผู้ชมของแบบนี้นะ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ดวงคนเราไม่เหมือนกัน นะครับผมนะ ดวงคนเฮามันบ่คือกันแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าดวงใครดวงมัน ดูแบบไหนก็ยังดูไม่เหมือนกัน นะครับ <coughs> เบิ่งเอาแต่แค่นี้บางคนเห็นเป็น89หรือ68ที่ตรง <coughs> ไอ้หัวเต่าท่านผู้ชมนะครับตรงที่หัวเต่า ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดูแบบไหนเอาเด้อ เห็นไหมนี่ถ้าเป็นลายด้านนี้ก็จะเป็น68 68หรือ60ใครดูยังไงเป็น นะครับ8ก็ได้0ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวก็จะส่งให้ หลายๆที่ให้ทั่วๆนะครับผมเนาะ นี่แหละครับคือเต่าตัวนี้เป็นเต่าทอง นะครับ เต่าทองตัวนี้แหละ ที่จะพาท่านผู้ชมจะได้โชคได้ลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดู ใต้ท้องเต่ากันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูท้องเต่าว่าใครเห็นแบบไหนยังไงกันมุมไหนมุมไหนแต่ละมุมนะครับว่า เนี่ยแต่ที่แน่นะท่านผู้ชมมันเป็นอักขระคล้ายๆยัน แต่ว่าใครสังเกตตรงที่คางเต่า นะครับคางเต่าจะเห็น นะครับผมเนาะ ตรงที่คางเต่าแล้วก็ใต้ท้องเต่านิดนึง นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อโศกไผโศกมันโศกมันเด้ท่านผู้ชมเด้อหาเป็นดวงเพิ่นหาเป็นดวงหมู่เจ้า คอยก็เอาดวงมาฝาก มาบอกบุญต่อกันหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเจ้า นะครับก็เบิ่งกันไปเบิ่งเป็นแนวทางหรือ เบิ่งมันก็เบิ่งกันคนละแบบเด้นะครับ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า นี่แหละครับเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นผมก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็ให้มาแบบนี้เนาะเฮาก็มาเบิ่งกันเพราะว่าผมก็เอ้ย ซึ่งมันก็แปลกนะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็ให้มาแล้วก็เราก็รับไว้ นะครับกับหลวงพ่อผมไม่ได้ถามชื่อท่านได้ว่าหลวงพ่อ อายุเท่าไหร่หรือว่าหลวงพ่อ เพิ่นชื่อนามยังไงผมไม่ได้ถามเด้แต่ผมมีความศรัทธามีความ อยากจะช่วย นะครับถามเพิ่นเลยว่าฉันเพลไปเพิ่นว่ายังไม่ฉันผมก็พาไป เขาร้านตำบักหุ่งปิ้งไก่ให้เพิ่นเลยฉันเพลคักๆเลยแหละ นะครับผมเนาะ นี่แหละครับ เบิ่งเอาผู้ใดเห็นตัวใด เป็นดวงของเจ้าแต่ว่าที่มองดูที่ตรงที่หัวเต่าท่านผู้ชมชัดมากๆนะครับ บ่แน่เด้ประธานสิให้โชคมุกเจ้าก็ได้เด้ ของแบบนี้ จะแน่นอนได้ที่ไหนนะท่านผู้ชม ถ้ามุกเจ้าไป พอลอตเตอรี่ ถือรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาผู้ใดสีหูนะเอา ถึงบอกว่า คนล้มอย่าข้าม นะครับ วันพระบ่มีหนเดียวหรอ วันโกนก็มี มันบ่ล่ะหมู่เจ้าว่า แม่นน่ะตัวเนาะ ก็สิเป็นประมาณนั้นน่ะตัวเนาะนะครับผม นะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ เอาเป็นประมาณนี้เนาะ ทั้งใต้ท้องทั้งด้านข้างนะครับ ผมไม่รู้นะ ผมได้มาจากหลวงพ่อนะครับ นะครับ ประมาณนี้ หรือใครอยากจะบูชาต่อก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะ <laughs> ไม่หรอกท่านผู้ชมก็เอาเก็บไว้มาขอโชคขอลาภ เผื่อเพื่อนจะให้โชคให้ลาภนะครับ ผมเนาะ ใครหรือว่าใครชอบ หรือว่าใครอยากได้ อยากบูชา นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่าใครชอบประมาณนี้นะ แต่ว่าผมก็ชอบนะท่านผู้ชมนะครับ กับเต่าตัวนี้นะครับ ผมนะ เต่าทองนะครับ โอเคครับผมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับผม